อันนี้ Ultimate อันนี้
Mentor Ultimate
Ultimate ค่ะ Mentor Ultimate
อุ้ยทายเลยเหรอ
ไปเลย
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
สามเจ็ดห้า
เป็นคำตอบที่ อ่ะทุกคนวันนี้เรามีภารกิจนะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่ๆข้างนอกดูกันว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนมีใครทายถูกบ้างนะไปค่ะไปกันเลยเรามีเกมมาให้เล่นเซลล์จะรู้จริงไหมเนี่ยขายมานานมากหลับตา
หลับตาค่ะ
เดี๋ยวสลับก่อนอันนี้อันแรกอันแรก
อันแรก
อันแรกถ้าตอบผิดโดนลดเงินเดือนอันที่สองได้เลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่ะอันที่สามอันที่สาม
อันนี้ Motiva อันนี้ Ultimate อันนี้ Extra Gel อันนี้ Ultimate
มั่นใจไหมกี่เปอร์เซ็นต์
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
เปิดตาค่ะลองดูซิตัวนี้
ใช่ Ultimate ค่ะ Extra Gel ค่ะ Motiva Ergonomic
ตอบถูกหมดเลยนะคะเย้ เหยื่อรายต่อไปทุกคนคนนี้ค่ะเป็นการตลาดนะคะเพิ่งเข้ามาทำงานด้วยเรามาดูกันว่าจะรอดไม่รอด อ่ะอันแรกอันนี้อันแรก
อ่ะอันนี้แรก
เอออันแรกนะให้จับแป๊บเดียว
อันที่สอง โอเค
อันที่สามค่ะ ทายได้เลยอันไหนเป็นอันไหน
อันนี้ง่ายสุด Motiva ค่ะโมติว่าโมติว่า
อ่าโมติว่าค่ะ
Ergonomic ส่วนอันนี้ Ultimate ค่ะ Mentor Ultimate Extra Gel ค่ะ
เฮ้ยถูกค่ะ
อันนี้เดาว่าเป็น Ergonomic แต่ว่าพอเปิดมาดูก็มีชิปมีชิปคือ Ergonomic นะคะส่วน Ultimate รู้สึกว่ามันจะมีความนิ่มแบบนิ่มอ่ะมันนิ่มมันถ้าลองมาจับดูก็จะรู้ว่ามันต่างกันมาก
ต้องมาลองจับเองนะคะทุกคน
มาค่ะกับอีกคนนึงนะคะพี่เซลล์ของเรานั่นเองเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาจะรู้ไหมว่าซิลิโคนยี่ห้อไหนเป็นยี่ห้อไหนนะอ่ะเดี๋ยวสลับ
อ่ะจับได้เลยอันนี้อันแรก
อืม Mentor Ultimate
อุ้ยทายเลยเหรอ
ใช่เลย อันนี้ Motiva Extra Gel Mentor Extra Gel
เปิดตาดูเลย
ว้าว มันง่ายมากเลยนะ
คืออยากรู้ว่า
เออ
มันแตกต่างกันยังไงในความคิดเรา
ถ้าเกิดว่าเอา Extra Gel ที่เป็นทรง high profile มาตั้งอ่ะ อาจจะแยกยากระหว่าง
ก็รู้ รู้
Ultimate แต่แต่ Motiva ยังไงก็รู้มันมันแน่น
ไฮก็รู้
ผิวมันแน่น สัมผัสมันแน่น แล้วคือ เอาง่ายๆมันไม่เหมาะกับคนที่เนื้อหน้าอกน้อยอ่ะ อืม นี่นิ่มสุด นิ่มสุด ความสูง
ถ้าเราเอาแบบทรง high profile มาจะรู้ปะ
ก็ต้องลอง
เออไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนก่อน
เออ
อ่ะ
นี่เพิ่มมาด้วยเพิ่มความยาก
เออ
ซื่อสัตย์ต่อตัวเองไม่ได้แอบดู
อันแรกก่อนนี่อันแรกอยู่นี่
โอ้โห
มีสี่อัน
โมติว่า อืมแต่แต่เดี๋ยวนะ อันนี้อันนี้ก็โมติว่าเนี่ยเอามาทำไมซ้ำๆอ่ะเนี่ยโมติว่าสองอัน อ่ะอันเนี้ยเอ็กต้า อันนี้ก็ยังเป็นอัลติเมท
อ่ะอันนี้ Ultimate ใช่ปะ
อันก็ยังถูกอีกอ่ะ
แต่
โมติว่า
อืมอืม
แต่
อ๋อเพอเหรอเออใช่อันนี้ไม่ถูก แต่ว่ามันนิ่มกว่านะ
มึงอันนี้นิ่มกว่า
ไม่รู้ว่าจะเอาเพอมาเซอร์ไพรส์ เอามาทำไมซ้ำกัน
วันนี้นะคะเราจะมาให้หมอทายไซส์ซิลิโคนจากกองเนี่ยมาดูกันนะคะว่าหมอจะทายถูกไหมเราจะสุ่มนะจากในกองนี้เริ่มที่ตัวแรกเลย ไปอ่ะคุณหมอลองดูนะคะ
อุ้ยอันนี้เล็กอ่ะสองสี่ห้าป่ะสองสี่หรือไม่ก็สองสามนี่แหละสองสี่
อ่ะให้หนูให้เลือกตัวเดียวหมอฟันมาเลยตัวไหน
ยากเว้ย สองสี่ห้า สองสี่ห้า
ลองดู
โอ้ยสองสามศูนย์แหมมันนิดนึง ต่างกันแค่ครึ่งมิลเองนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะอันนี้แหละอันนี้ อ่ะอันนี้อันนี้
โหยนี้หนักไว้ไม่สามเจ็ดห้าก็สี่ร้อยอ่ะ สี่ร้อยอ่ะ
คำตอบนะคะก็คือ สามเจ็ดห้าค่ะ อันนี้นะคะทุกคนต่อไปนะคะเป็นรุ่นนี้เลย
อันนี้หรอห้าร้อยห้าร้อยเท่าไหร่ห้าร้อยสี่สิบไหมไม่ห้าร้อยสี่สิบก็ห้าร้อยหกสิบห้าร้อยหกสิบอ่ะ
เป็นคำตอบที่ผิดนะคะ
<laughs>
ห้าร้อยยี่สิบค่ะทุกคน
เออจำไม่ได้อะว่ามันเท่าไหร่ก็มันห้าร้อยกว่าคนไข้ไม่ค่อยไม่ค่อยมาเสริมห้าร้อยกว่า
อ๋อมีเหตุผลมีเหตุผลอ๋อนี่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  หนูว่าหมอรู้วันเนี้ย
สามเจ็ดห้า
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เย้ถูกสักทีแล้วทุกคน
<laughs> ผิดเกือบหมด ศูนย์สี่
อ่ะอันเนี้ยน่าจะได้อยู่
นะ สองร้อยแปดสิบ
หมอแอบดูปะเนี่ย
ไม่ได้แอบดู
สองร้อยแปดสิบก็จากกี่ข้อนะถูกกี่ข้อ อีกอันหนึ่งแล้วกันอันนี้แหละ อันนี้แหละ
สุดท้าย
สุดท้าย
สามหนึ่งห้า
เป็นคำตอบที่ถูกต้องคือคราวนี้พออยากรู้ว่าหมอรู้ได้ยังไงกับความแตกต่างของซิลิโคน
ก็ผิวสัมผัสอะไรเงี้ยก็พอรู้ยี่ห้อได้
แบบ
อ่าไซส์เหรอไซส์ก็ต้องกะกะเอาอ่ะอ่าแต่จริงๆแต่ละไซส์มันห่างกันหนึ่งส่วนสี่ของเซนติเมตรคือแต่ละไซส์มันห่างกันสองมิลอ่ะอ่าตอบผิดเป็นเรื่องปกติ
อืม
<laughs>
คือเอาจริงๆมันเป็นคือแต่ละไซส์อะมันมีความที่แตกต่างกันแบบนิดนึง
โอ้โห นิดนึงดูดิสิบจุดห้า
อืม
สิบจุดแปด สามมิลลิเมตรอาจารย์จริงๆคนไข้หลายคนเลยนะที่จำไม่ได้ว่ามิลลิเมตรคือแค่ไหน มิลลิเมตรคือแค่นี้อ่ะ แต่ละไซส์อะไซส์หนึ่งห่างกันแค่นี้เอง มันน้อยมากใช่ มันน้อยจนแล้วก็น้ำหนักก็ต่างกันประมาณขีดหนึ่งอะเนาะ
อืม แล้วหมอมีคำแนะนำอะไรไหมสำหรับคนที่แบบกำลังลังเลไซส์จริงๆไซส์ต่างกันไม่เยอะหมอมีคำแนะนำไหมตรงนี้
จริงๆไซส์ส่วนหนึ่งเป็นความรู้สึกอะคือแบบว่าจริงๆมันต่างกันไม่เยอะหรอก เช่นแบบบางคนเสริมมาสามร้อยยี่สิบห้าอย่างเงี้ยโหเวลาจะ
อืม
up size อยากจะ up เป็นสามร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแทบไม่มีประโยชน์เลยนะเพราะมันใหญ่ขึ้นแค่นี้ค่ะสามมิลลิเมตรอืม
อืม
บางที ทำเสร็จปุ๊บยังไม่รู้ด้วยซ้ำเพียงแต่ช่วงแรกๆอ่ะมันบวมไงมันบวมก็เลยอุปทานว่ามันใหญ่ขึ้นเยอะอะไรเงี้ยแต่พอมันพอมันยุบพออะไรแล้วมันก็ใกล้ๆกัน
อืม ถ้าอยากให้มันต่างต้อง
ต่างในทางทฤษฎีจริงๆแล้ว เวลา up size หรือลดไซส์เนี่ยเขาแนะนำให้ประมาณหนึ่งร้อยซีซี
อืม
เช่นสมมติเสริมมาสี่ร้อยโอ้โหรู้สึกใหญ่ไป feeling ไม่ได้ดูตันเงี้ยเวลาจะมาลดไซส์เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องเกือบประมาณสามร้อยหรือสามร้อยบวกบวก
อืม
up size ก็เช่นเดียวกันนะสมมติเสริมมาสามร้อยห้าสิบแล้วบอกอยากใหญ่ขึ้นแค่นี้มันเล็กไปเนี่ย ต้องไปนู่นเลยครับสี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยเลยครับถึงจะรู้สึกว่ามันแตกต่างอะไรเงี้ย
โอเคก็วันนี้ก็สนุกสนานกันไปนะคะแล้วก็ใครนะคะที่สนใจอยากเสริมหน้าอกนะคะยังไงก็เข้ามาคุยกับคุณหมอก่อนได้นะคะคุณหมอใจดีนะให้คำปรึกษาค่อนข้างละเอียดนะเป็นเคส by เคสเลยตัวต่อตัวนะคะตรงแล้วก็คลินิกนะคะอยู่ตรงข้ามพาราไดซ์พาร์คศรีนครินทร์นะคะยังไงก็มา จับน้องซิลิโคนด้วยตัวเองด้วยนะคะแล้วก็มาคุยกับคุณหมอได้เลยนะคะวันนี้ก็ประมาณนี้เลยอะค่ะบ๊ายบาย
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามจะได้ไม่พลาดรีวิวและสาระดีๆจากผมนายแพทย์ปิติ รุจนเวชและก็วันใหม่คลินิกครับ